ยังไม่กระเจอก็จะหาตรงไหนให้ฟุกหาให้ก็ว่า
ขี้เหล็ก
ไล่สด
ขี้เหล็กนะคะคุณผู้ชม บ้านคุณยาย อันนี้ไปเก็บบ้านใครมาบ้างน่ะ
ไปเก็บมาแต่สวนบ้านยายจวนบ้านยายฝ่ายจ้ะ
อ๋อ บ้านยายจวนไปเขาปลูกแบบนี้ไหมหรือเขาปลูกเป็นสวน
เขาปลูกกันนี่แหละเขาปลูกกันนี่แหละเขาตัดปลูกแค่นี้แหละแล้วก็ตัดให้เสมอ
เป็นแนวรั้วเหมือนกัน อ๋อ เขาปลูกเป็นแนวสวน เอ้ยแนวรั้วเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ปลูกเป็นแนวทางอยู่กับทางถนนเลย
จ้ะ
แล้วเขาตัดแบบนี้เลย
อืม
ตัดให้พวกเขาทำนี่แหละแต่เขา
ค่ะ
ให้ใหญ่เท่านี้แหละเขาก็แต่งยอดเอาไว้ตัดไว้
จ้ะ
ทำแบบเขานั่นแหละมันจะดูสวย
เหมือนกัน ถ้าเราตัดช้าเหมือนแมงมันลงเนาะ เมื่อวานมันฉันก็เห็นของฉันอะ
ถ้าพอแมงลงอ่ะตัดทิ้งเลย
อืม
ตัดทิ้งเดี๋ยวให้มันรัดยอดใหม่มามันมีอีกอ่ะตัดอีกเดี๋ยวมันก็หายดอก
จ้ะ
มันจะมีแมงลงแล้วก็มีเม็ดมดแดงขึ้น ก็
บ้านไหนเขามีงาน
มันยายผงเนี่ยผงแนวแกนั่นแหละ
อ๋อ
ผงเพชร
งานอะไรงานบวชเนี่ย
งานบวชหลานเขา
อ๋อจ้ะ
ผงเพชรกันเที่ยนั่นแหละ
เอาญาติกันนี่แหละ
ญาติแกนั่น
แต่ยายเจ็บแขน เอ้ยเจ็บมือไม่ได้ไปหรอก <laughs>
เป็นไร
เป็นแผลจ้ะพาไปหาหมอ2
เนี่ย
วันแล้ว
เป็นเบาหวานไหม
เฮ้อ
เนี่ย
เป็นแต่ความดัน
โอ้เป็นเบาหวานเลย
แกชอบเอามีดไปแซะแผลไง
โอ้
ก็เลยอักเสบ
เนี่ย
จ้ะ
ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยมันอยากหาย
นี่ขี้เหล็กนะคะคุณผู้ชม
เก็บขี้เหล็กค่ะ
ของยายน่ะไม่ขมเท่าของฉัน ของฉันไปซื้อมาอีกแบบนึงมันขม
ไม่ขี้เหล็กเทศกันนั่น
มันเป็นแดง
ขี้เหล็กเทศมันจะอร่อยกว่ากันเคี่ยวเร็วเคี่ยวตักสามน้ำมันก็จืด
ๆเหรอ อืม
เคี่ยวตอนเคี่ยว
มันต่างกันยังไงนะอันนี้
น่ะใส่เกลือเคี่ยวนั่น
ใส่เกลือด้วย
ทันเดีใส่เกลือรอบแรกพอมันเดือดแล้วก็เทเดือดแล้วก็เทสักสามน้ำก็กินได้มันอร่อยคือกันเนี่ยไม่เป็นเพี้ยเลยแบบนี้
จ้า อ๋อ อร่อยคือกัน อันนี้ก็คือเก็บขี้เหล็กไปร่วมงานบุญนะคะ